เราจะเริ่มจากช่วงที่เป็นรอยต่อเชื่อมไหล่นะคะ มัดมันไว้ก่อน ใครอยากได้ระบายที่มันเยอะๆแค่ไหนเราก็ถักให้มันถี่ๆครูจะใช้โซ่10ในการถักระบายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสื้อตัวนี้ครูอยากให้ระบายมันเยอะๆครูก็ถักทีๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ระบายตามใจชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะ ถึงระบายอีกด้านหนึ่งนะคะ ถึงช่วงบ่าอีกด้านหนึ่ง เราถักมาถึงช่วงบ่าแล้วนะคะ เราจะจบแถวด้วยโซ่5พอ1พอ2คอ แล้วก็แถวลงมานี้ พอ2คอนะ ดึงออกทีละ2 1 2 3นะคะ ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ โซ่มันจะอยู่ตรงนี้ คราวนี้ขึ้นแถวต่อไปเราก็โซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หันหลังกลับมานี้ เราจะโซ่10อีก1แถว โซ่10อีก1แถวนะคะ สำหรับการจบแถวนะคะ เราก็จะจบแถวเหมือนเดิมคือโซ่5พอ2คอ แล้วก็ลงนี้ แถวต่อมาค่ะโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังกาบ ลงโซ่10ตรงนี้ โซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เราจะโซ่5นะคะ1 2 3 4 5ลงซ้ำตรงนี้ โซ่10 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โซ่5 1 2 3 4 5ลงช่องเดิม ลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นแบบนี้ นะคะจะมีโซ่5อยู่ตรงนี้ การทำโซ่5นะคะการทำโซ่5ที่ลงช่องเดิมเนี่ย อันนี้ครูจะทำดอกขึ้นไปนะคะถ้าใครอยากที่จะเอาโซ่10 3ครั้งแล้วก็ทำโซ่5ก็ได้หรือใครจะเอาโซ่10ครั้งเดียวทำโซ่5ก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องโซ่12แล้วก็โซ่5นะ อันนี้เอาตามชอบเอาตามสะดวก แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันเท่าๆกันนะคะอาจจะเป็นโซ่12ครั้งแล้วโซ่5โซ่13ครั้งโซ่แล้วก็เพิ่มโซ่5หรือโซ่10อีกสัก4ครั้งเพิ่มโซ่5นะคะอันนี้เรากระจายกระจายไปไม่ต้องนับ นะคะเราจะทำระบายแบบกระจายกระจายย้อยๆ ลักษณะของการจบแถวก็จะจบแถวเหมือนเดิมนะคะก็คือโซ่5แล้วก็พอ2คอ ลงเหมือนเดิม อันนี้คือการจบแถว นะคะแล้วก็โซ่10 3 4 5 6 7 8 9 10 คราวนี้เรามาดูลักษณะของการที่เราเพิ่มโซ่5ตรงนี้ อันนี้โซ่10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลงนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะให้เราทำพอ2คอ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งนะคะเราจะลง5ครั้ง แล้วก็แทงมานี่เลย ลักษณะงานที่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็โซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอมาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมพอ2คอนะคะ ลงเหมือนเดิม ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูลักษณะของงานของช่วงระบายคอนะคะเราก็จะทำแบบนี้อย่างที่ครูสอนไปแล้วนะคะ พอขึ้นมาเราก็จะใช้โซ่10เป็นตัวคั่น แล้วก็ใช้ตัว ลายนี้เพื่อที่จะให้มัน กลืนกับเสื้อ นะคะลักษณะของลายจะกลืนกับเสื้อ เราก็จะถักตามสะดวกเลย อันนี้จะทำแบบไหนก็ได้คุณชอบที่จะระบายที่แบบมันเยอะๆเยอะๆอย่างที่ครูบอก คุณก็ใส่โซ่แล้วก็คือโซ่10เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราจะเพิ่มนะคะเพิ่ม โซ่ลงไปในช่องที่มันซ้ำกัน ประมาณนี้ งงไหม พอถึงตรงนี้มันก็จะเป็นง่ายๆแล้วนะคะเป็นสไตล์ง่ายๆอยากได้แบบไหนก็ถักเอาสำหรับคอเนาะ พอมาถึงแขนก็เป็นลักษณะเดียวกัน แขนก็ถักเหมือนคอเลย อยากได้ระบายย้อยๆแค่ไหนก็ถักเอายาวสั้นก็ตามชอบนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้เนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเราทำคอทำแขนเสร็จก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้อตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเราอาจจะได้ออกมาเจอกันบ่อยๆนะคะตอนนี้ครูสร้างกลุ่ม ขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะเป็นกลุ่มหารายได้จากงานโครเชต์แล้วเดี๋ยวครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะตอนนี้เอาเสื้อตัวนี้ไปก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ